หายไป ทำเอาแฟนคลับที่ทราบข่าว ต่างก็รู้สึกเป็นห่วง และร่วมส่งกำลังใจให้กับสมาชิกครอบครัวกิจประสานอย่างล้นหลาม หลังได้ทราบข่าวการประกาศตามหาตัวเมย์ จีระนันท์ กิจประสาน หรือมี่อดีตนักร้องดังยุค 90s เจ้าของเพลงฮิต คนเดียวไม่เหงาเท่า3คน เทียนไข นอนไม่หลับ ถ้าไม่กลับพร้อมเธอ ก่อนจะเป็นแฟนเก่าและอื่นๆ โดยคุณแม่ของเจ้าตัว เป็นผู้ใช้พื้นที่ Facebook อาจาจีฟานีอาชโรน โพสต์ขอความช่วยเหลือ พร้อมระบุรายละเอียดเบื้องต้น ทั้งระยะเวลาที่เมย์ จีระนันท์เดินทางออกจากบ้าน รวมถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ และ location สุดท้ายที่พบผ่านกล้องวงจรปิด คุณแม่มีเรื่องขอความช่วยเหลือทุกๆท่านตอนนี้ น้องเมย์ จีระนันท์ กิจประสานอดีตนักร้องยุค 90 เพลงเทียนไข คนเดียวไม่เหงาเท่า 3 คน ได้ขับรถ Honda Jazz สีขาว ทะเบียน4กล2708 ออกจากบ้านไป ตั้งแต่เวลา 3:05 น.ของเช้าวันอังคารที่ 18 มิถุนายน จนขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ พิกัดสุดท้ายจากกล้องเจ้าหน้าที่ตำรวจคือบริเวณอ.เขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.หากใครพบเห็นหรือสามารถติดต่อได้ กรุณาแจ้งกลับมายังคุณแม่ด่วนนะคะ คุณแม่เป็นห่วงและเครียดมากๆ น้องเมย์ใส่เสื้อสีขาว กางเกงช้างออกไปค่ะ ประวัติน้องเมย์ จีระนันท์ กิจประสาน เมย์ จีระนันท์ กิจประสาน หรือมี เป็นศิลปินเดี่ยว ภายใต้สังกัดจีโนมเรคคอร์ด ในเครือ RS มีผลงานเพลงออกมาทั้งหมด 3 อัลบั้ม คือ M Black Me และ Happening รวมถึงอัลบั้มพิเศษ ซึ่งเป็นการรวมตัวของ 3 ศิลปินสาวน้ำเสียงมีเอกลักษณ์ ในโปรเจกต์ Dreams II The Little Dream Project อีกทั้งเมย์ จีระนันท์ยังเคยได้ร่วมแสดงภาพยนตร์วัยรุ่น เกินเฟรน14 ใส่กำลังเหมาะ ก่อนที่จะค่อยๆ เฟดตัวออกจากวงการ ปัจจุบันเมย์ จีระนันท์เปิดช่อง TikTok ชื่อ May and Mom และมักจะจัดกิจกรรมไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนคลับแฟนเพลงยุค 90s โดยมีคุณแม่ร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานคนสำคัญ จนกลายเป็นภาพจำของชาวเน็ตที่มักจะเป็นถึงความน่ารักผูกพันของสองแม่ลูกบนโลกโซเชียล